สวัสดีจ้า สวัสดีกับเพจเกษตรสร้างอาชีพนะคะมื้อนี้เฮาสิมาอัปเดตเนาะ อัปเดตน้องๆหอยเชอรี่นะคะ หอยเชอรี่ทองนะคะ อันนี้คือหลังจากที่เอามาจากฟาร์มใหญ่แล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ ได้2 อาทิตย์แล้วนะคะ เพิ่นกะรู้สึกว่าใหญ่ขึ้นเร็วใหญ่ขึ้นเร็ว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 แฮงนะคะ อันนี้ เปลือกเพิ่นยังบางอยู่นะคะ คือตอนนี้ให้น้ำน้อยเพราะว่าจะเอาน้ำออกแล้วนะคะ คือจะสิล้างขี้ล้างน้ำให้เพิ่นใหม่นะคะ เพราะว่า น้ำเพิ่นเริ่มสิสกปรกแล้ว2 อาทิตย์นะคะ อันนี้สิเป็นหอยปังนะคะ หอยปัง เอามาไว้ในบ่อเดียวกันแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิ เป็นมีไข่ออกมาเป็นแบบใด เพิ่นสิผสมพันธุ์กันจั่งใด อันนี้คือเฮาได้มานะคะ หอยเชอรี่ทอง เนื้อทองเอามาจากฟาร์มเพิ่นนะ ฟาร์มใหญ่นะคะ แล้วตอนที่เอามานี่สิโตประมาณส่ำนี้นะคะส่ำเหรียญ เหรียญ 5 เหรียญ 5 เหรียญ 5นะคะ ตัวนี้ก็รู้สึกว่าใหญ่ใหญ่เร็วอยู่ อันนี้คือเพิ่นเริ่มใหญ่แล้ว อันนี้แบบสิมีแบบกินอาหารทันกันบ่ทันกันก็มีเนาะ นี่นะคะ เพิ่นกิน คือถ้าเฮาให้อาหารเพิ่นได้แบบ เรื่อยๆตลอดอะแบบบ่ให้ ขาดนะเพิ่นสิกิน ผักกินหยังนี่เอาเฟืองเอาฟางมาถิ่มลงกันยังเบิดได้พี่น้อง เบิดเลยค่ะนี่เห็นบ่ ตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่แล้วนะคะ เพิ่นสิกินผักกาดกินแตงกวานี่ผักตบนี่ก็คือ ถ้าเพิ่นบ่มีผักกินบ่มีอาหารเพิ่นก็สิมา กินผักตบเนาะ นะคะ อันนี้นะคะเรามาให้พี่ๆดูกันนะคะ นี่แล้วก็จะนี่เห็นบ่ อันนี้ตามที่เพจเพิ่นว่า โอ้ยโอ้ยอย่าหนีบกันอย่าหนีบกัน หนีบน้องหนีบน้อง เอ้ยเนี่ยเห็นไหมคะ ตัวเบ้อเร่อเลยเนี่ย นี่คือตัวโตแล้วเนี่ย ตัวอย่างอ้วนเลย ตัวใหญ่แฮงพี่น้อง อันนี้ได้2 อาทิตย์จากเอาออกที่มาจากฟาร์มใหญ่เพิ่นนะคะ โอ้ย อันนี้คือได้ผลแบบว่าสมบูรณ์นะคะ หอยจากฟาร์มนี้เขาเป็นหอยที่แข็งแรงนะคะ เอามาคือรอด เอามา150ตัวนะคะรอดเบิดทุกตัวเลย นะคะ นี่เนาะเห็นบ่ เอาผักกาดมาลง ผักกาดขาว อันนี้ถ้าตัวใดเพิ่นยังกินอาหารบ่ทันเขาเพิ่นก็สิยังตัวน้อยอยู่แต่ว่าตัวอ้วนแฮง ตัวอ้วนค่ะตัวอ้วน นะคะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวตอนเย็นๆนะคะจะ ล้างอ๋อยังไม่ให้ได้ดูไข่เลยเพิ่นมีไข่แล้วนะคะอันนี้บ่รู้ว่าเป็นไข่ หอยเชอรี่ ดำหรือหอยเชอรี่ทองนะคะ มีมา3ก้อนแล้ว แล้วก็สิลองเอามาเพาะแบบ เฮามาเบาะมาเพาะมาบ่มแบบ เพจใหญ่แบบฟาร์มใหญ่เพิ่นบอกมานะคะเพราะว่าถ้าเฮาบ่มแบบธรรมชาติมันอาจสิแบบ บ่ได้ เป็นโตเบิดทุกโตบ่เพาะบ่เบาะอีหยังซี้นะเฮาก็เลยสิลองแบบ เอาใส่นี่นะคะ ใส่กล่องฝาปิด เอาสิบ่มเบิ่งเด้อ สักอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์เพิ่นสิแตกออกมา เฮาก็ บ่มไว้คือไข่เป็ดไข่ไก่นี่ล่ะพี่น้องเนาะ ฝากติดตามด้วยนะคะเพจเกษตรสร้างอาชีพเด้อพี่น้องเด้อ